คนไทยหายจน
อย่างสไตล์นักร้องการแต่งตัวนี้ก็คือต้องดูกันเอง
อ่าก็คือตามบุคลิกของแต่ละบุคคล
อาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่สาวๆโดยเฉพาะสาวๆในต่างจังหวัดเนี่ยนะใฝ่ฝันกันมาก
ค่ะก็โดยโดยส่วนตัวของแก้วนะคะก็คือทางบ้านเราเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวที่มีฐานะ
ครับ
คือพ่อแม่ก็แสดงลิเกเป็นเจ้าของคณะลิเก
ครับ
เวลาหน้างานก็จะมีเงินกันสักทีหนึ่งได้งานได้อะไรพอหมดหน้างานก็จะไม่ค่อยมีรายได้กันแก้วก็เลยว่าเออเห็นรุ่นพี่ๆเขามาตรงนี้ก็พอที่จะมีรายได้อยู่ตลอดกว่าการไปแสดงลิเกอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ก็มาลองดู
ครับค่าเหนื่อยเขาจ่ายกันเป็นไงฮะ
มาลองดู คาเฟ่ไม่เยอะค่ะไม่เยอะน้อย
คืออยู่ได้ด้วยมาลัยเหรอฮะ
อยู่ได้ด้วยด้วยทิปด้วยพวงมาลัย
มีเงินเดือนไหมฮะ
อย่างบางอย่างแก้วเนี่ยมีอย่างน้องอุ้มนี่ก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีส่วนใหญ่ก็คือได้จากมาลัยล้วนๆเลย
ค่ะจากแฟนคลับที่เขาชอบฟังเพลงลูกทุ่งอะค่ะ
ค่ะ
คือสมมติติดไปพันหนึ่งนี้ได้พันหนึ่งไหมฮะ
ก็ถ้ามันอยู่ที่การเข้างานช้างานเร็วด้วยถ้าถ้าเรามาเซ็นชื่อเข้างานเร็วเราก็อาจจะไม่โดนทางร้านหักเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่าทีนี้เราถาม
อ๋อแปลว่าค่ามาลัยนี่ยี่สิบให้ทางร้าน
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ใช่
อันนี้เป็นฐาน
ส่วนเกินจากนั้นก็ไปแบ่ง
เป็นของ
เป็นของเรา
กัน
เรา
ครับ
ครับ
วงจรชีวิตเป็นยังไงเริ่มยังไงวันหนึ่งเข้างานกี่โมงเริ่มงานกี่โมงงาน
อ๋อ ก็เวลาเลิกงานตีสองไม่เกินเราก็กลับบ้านนอน
ครับ
แล้วตื่นมาตอนบ่ายทำโน่นทำนี่มาทำงานก็ประมาณบางทีก็หกโมงเพราะแต่งหน้าช้า
ครับ
แต่เริ่มร้องเพลงก็ประมาณสองทุ่ม
หกชั่วโมงที่ทำงานตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองเนี่ยนะฮะเอ่อต้องร้องมีกำหนดไหมฮะว่าต้องร้องวันรอบละรอบเขาคิดยังไง
เออมันมีรอบ
อ๋อ ต่อคืนเนี่ยก็จะดูพวกแก้วก็จะดูคิว
ครับ
แก้วกับเพื่อนร่วมงานอีกคนก็จะดูว่านักร้องมากี่คนกี่คน
ครับ
จัดคิวประมาณสิบคิวนะคนนี้อยู่คิวนี้คิวนี้ร้องเพลงสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีขั้นเวลาสมมติสี่ทุ่มจะเป็นตลกคณะนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
หลังหลังสี่ทุ่มไปแล้วก็ปล่อยคิวนักร้องของเราจนครบสิบคิวสิบคิวเสร็จแล้วก็จะปล่อยโชว์อีกนะ
กรุงธนตอนนี้เนี่ยนะครับมีนักร้องกี่คน
ประมาณตอนนี้
สี่สิบ
ประมาณร่วมสี่สิบคนได้
สี่สิบ
โอ้โหสี่สิบคนใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็คนหนึ่งร้อง
ชั่วโมงอืม
อ่า
วันคืนหนึ่งร้องได้กี่เพลงดีกว่า
ร้องได้ประมาณน่าจะไม่เกินห้าเพลงนะ
สี่ห้าเพลง
ไม่เกินห้าเพลง
สี่ห้าเพลง
ค่ะ
ครับแล้วก็เวลาที่นอกจากร้องนี่คือนั่งรอเหรอฮะ
โอ้
ก็
มานั่งคุยกับแขก
ถ้ามีลูกค้าที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งดื่มนั่งคุยนั่งให้ความสนุกสนานกับลูกค้า
แล้วได้ค่า drink ไหม
ไม่มีดิ้งค่ะไม่มีดิ้ง
ไม่มีดิ้งค่ะ
ไม่มี drink อีก
ค่ะ
แขกคนไหนให้มาลัยแล้วเราต้องมานั่งกับเขา
ไม่ได้บังคับค่ะแต่เราเป็นน้ำใจ
ไม่บังคับแต่ด้วย ด้วยมารยาทต้องมา
อ่าด้วยมารยาท
ครับ
ขอบคุณเขาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมก็เป็นธรรมเนียมกันไปเลย
บางบางทีบางทีลูกค้าบางคนไม่ต้องนั่งด้วยบอกว่าชอบเพลง
ชอบเสียง
อืม
ให้เฉยๆไม่ต้องนั่ง
เพลง ค่ะ
อ๋อคือมันไม่ได้เป็นระบบชัดเจนไม่ได้
ก็มี ไม่เป็นค่ะค่อน
ค่ะ
บังคับขนาด
อ่า
ไม่ได้บังคับ
นั้น
ค่ะค่ะใช่
ค่ะ
โอ้ยแต่ผมห่วงมากนะคือสี่ห้า เพลงต่อครั้งต่อคืน
ค่ะ
นะครับแล้วก็คือว่าถ้าร้องไม่ดีเนี่ยไม่ได้มาลัยเลยนี่ก็คือ
ก็มี
มีไหมฮะมีไหมฮะ
กลับบ้าน
มีค่ะ
ก็มีน้องๆบางคนก็มีก็สงสาร
เลย โอ้โห
ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเลย
เหมือนกัน ใช่
ความใฝ่ฝันขั้นต่อไปจากนักร้องคาเฟ่นี่คือออกอัลบั้มเทปหรือมีวงดนตรีเป็นของตัวเองหรือยังไงครับเอาอย่างคุณแก้วก่อน
อ๋อแต่ละ อืม อย่างแก้วเนี่ยเหรอตอนนี้ก็ถ้าไปจากตรงนี้ก็คือคงจะต้องหาเปิดกิจการค้าขายอะไรของเราส่วนตัวมากกว่า
ครับ แต่ในในตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยความฝันอยู่ที่ไหน
ก็มีบ้างอืมดีถ้าเราได้แบบว่าเป็นนักร้องอัดแผ่นกับเขาบ้างก็ดีนะอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าโอกาสมันคงไม่มาหาเรา
ครับ ครับมีตำนานไหมครับที่นี่มีใครบ้างที่ทำหล่อเลี้ยงเอาไว้ว่าเนี่ยวันหนึงต้องเหมือนพี่เขาสมัยนั้น
ดาวมยุรีนะเป็นนักร้องเก่าที่นี่
อ๋อครับ
คุณดาวคุณดาวมยุรี
อ๋อ ครับ
ครับแล้ว
เป็นรุ่นรุ่นแรกที่นี่เลย
คุณอุ้มล่ะฮะใฝ่ฝันอะไรไว้
คุณ อุ้มว่าใฝ่ฝันว่าอยากจะทำธุรกิจบันเทิงแต่อยากจะสอนรุ่นลูกรุ่นหลานให้มารักษาเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ลูกทุ่งแท้ๆค่ะอยากทำอยากอยากความใฝ่ฝันสูงสุดเลย
ครับ
แต่ต้องเป็นเด็กนักเรียนนะที่ว่าพ่อแม่ยากจน อุ้มอยากอยากจะทำตรงนั้นมากแต่ตอนนี้ยังเก็บหอมรอมริบอยู่
ร้องเพลงแล้วมันหายจนไหมอ่าความจนของพวกเราเนี่ย
ถ้ารู้จักเก็บอ่ารู้จักเก็บรู้จัก กินรู้จักใช้มันก็จะหายอะค่ะแต่ถ้าไม่รู้จักเก็บก็ร้องไปเรื่อยๆก็ก็ยังจนอยู่
ครับ
เราต้องนึกถึงพื้นหลังว่าที่เรามาทำตรงนี้เพราะครอบครัวเรายากจนนะเราต้องนึกนึกถึงจุดนี้เราถึงจะเก็บเงินได้แต่ถ้าเขามาหลงระเริงว่าลืมตัวว่าเออ
อืม
เออเราไม่เคยยากจนเขาเขาจะเก็บเงินไม่ได้ค่ะทำตัวแบบว่าต้อง
ครับ
perfect ตลอดก็ไม่ได้ว่าเราต้องนึกถึงว่าครอบครัวเรามาจากจุดไหน
แต่ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งมันไม่ใช่น้อยไหมเหรอครับมีชุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแต่งหน้าแต่งหน้าเราก็ต้องเสียตังค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออแต่อย่างอย่างพวกแก้วเนี่ยแต่งกันเองได้แต่น้องๆบางคนเขาก็อาจจะแต่งไม่ค่อยไม่ค่อยได้เขาก็ไปจ้าง
อ๋อ แล้วทำผมอะ
ค่ะทำผมก็เราก็ทำเองได้
ทำผมอันนี้ทำเอง
ครับก็คือช่วยช่วยกันทำด้วยหรือว่า
โอ้ย
ช่วยกันก็มีค่ะ
ก็ช่วยกันบ้างก็มีค่ะแต่น้องๆรุ่นใหม่บางทีเขาก็ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปจ้างช่างเขาก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายต่อวันพอสมควรแล้วอย่างวงการตรงเนี้ยมันก็มีหลากหลายแบบนะคะมันอยู่มันอยู่ที่ตัวแต่ละบุคคล
ครับ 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 ครับ
ว่าจะ ดำเนินชีวิตอยู่ตรงนี้ยังไง
เดี๋ยวเราหยุดกันช่วงนี้ก่อน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกช่วงหนึ่งจะถามกันให้ลึกขึ้นตอบได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะครับแต่ก็จะพยายามจะตอบและพยายามจะล้วงให้ไปถึงชีวิต
ค่ะ
ให้ได้ไกลที่สุดให้ได้ลึกที่สุด
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ konthaihaijon ครับ
คนไทย หายจน
สังคมไทยวิบัติแน่ ถ้าเอาแต่คิดด้านเดียว เปิดโลกความคิด ใช้ชีวิตทันโลก อ่าน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน วางแผงทุกเช้าตรู่ทั่วประเทศ สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ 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 ซื้อขายรถอย่างมั่นใจ อย่าให้ใครย้อมแมว อ่าน นิตยสารรถวันนี้ นิตยสารรถวันนี้ โดยวัตตะคลาสสิฟายส์
จะเรียนสูงแค่ไหน จะร่ำรวยเท่าใด อนาคตอาจดีไม่ได้ ถ้าไร้ซึ่งสติปัญญา นิตยสารการศึกษาวันนี้ อนาคตดี เลือกได้
หนทางไกลนับหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก นิตยสารงานวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยมีงานทำ
มีคนมากมายมักจะอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งที่หนึ่งวันของทุกคน มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้เวลาทำสิ่งที่ดี โลกวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนังสือพิมพ์พูดได้ โทร ดอกจัน สี่แปดสี่เก้า หกศูนย์หกศูนย์ หนึ่ง
ถ้าจะติดตามรายการที่อาตมาพูดและเขียนในเรื่องธรรมะก็ติดตามได้ในสำนักข่าวพระพยอมจากหน้าหนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวันและนิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์ได้เป็นประจำ
วันวานผ่านพ้นทุกระทมเท่าไร ให้มันเลยผ่านไปแล้วกัน วันนี้วันใหม่ วันนี้เริ่มใหม่ ก้าวไปสู่จุดหมายด้วยใจมัน วัฏฏะสร้างสรรค์ สร้างฝันให้เป็นจริง
จากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น ผลไม้ที่ปลูกในวัดสวนแก้วได้ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก พระพยอมกัลยาโน ขอเชิญผู้มีจิตอาสาร่วมใจฟื้นฟู จัดเก็บต้นไม้ที่ตายแล้ว และปลูกพืชผลไม้พันธุ์ใหม่ ให้กลับมาเป็นแหล่งรายได้ไว้เลี้ยงดูคนชรา ช่วยน้องท้องหิว และเป็นทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าอีกนับร้อย ร่วมใจฟื้นฟูวัดสวนแก้ว ติดต่อโทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สอง
konthaihaijon
คนไทยหายจน ช่วง โลกวันนี้มีประเด็น สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน เปิดโลกความคิดใช้ชีวิตทันโลก
เช่นเคยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะไปตามไปดูชีวิตเก็บภาพเบื้องหลังเก็บภาพทัศนะต่างๆที่เกี่ยวกับนักร้องคาเฟ่นะครับโดยทีมข่าวโลกวันนี้นะครับขอเชิญชมเลยครับ
เมื่อเอ่ยถึงอาชีพนักร้องคาเฟ่เราจะได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ว่าเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกิน แต่อาชีพนักร้องคาเฟ่มีอะไรมากกว่าที่เราเคยได้เห็นและได้ยินมานะคะ วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ
นักร้องคาเฟ่หลายคนคงจะนึกถึงผู้หญิงทำงานกลางคืน หรืออาชีพเต้นกินรำกินกันนะคะ แต่หากได้สัมผัสถึงชีวิตจริงของพวกเธอแล้ว อาชีพนักร้องคาเฟ่นั้น นับเป็นอาชีพสุจริตที่ต้องอาศัยความสามารถสูงอาชีพหนึ่งเลยทีเดียว เพราะต้องใช้ทั้งความอดทน และต้องใช้จิตวิทยากับผู้คนอีกด้วย หลายคนที่ทำอาชีพนี้เพื่อดูแลครอบครัว และอีกหลายคนเช่นกันค่ะ ที่ทำอาชีพนี้ด้วยใจที่รักในเสียงเพลง และรักที่จะเห็นความสุขจากผู้ชม ไม่แปลกที่รอยยิ้มแห่งความพึงพอใจเหล่านี้ จะเปลี่ยนเป็นกำลังใจให้พวกเธอยังคงรัก และประกอบอาชีพนักร้องคาเฟ่นี้ต่อไป นานาทัศนคติหลากหลายความคิดเห็นของบุคคลทั่วไป ที่เขามีต่ออาชีพนักร้องคาเฟ่เป็นยังไงกันบ้าง เราลองไปฟังดูนะคะ
อืมก็ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะครับที่สุจริตแล้วก็เขามาร้องเพลงนี่ก็คือว่า แบบอะไร อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างทางบ้านทางอะไรก็ต้อง มาร้องเพลงนะครับ
ผมคิดว่าเป็นคนที่ที่ดีมากนะครับที่กล่อมให้คนทั่วไปที่มีความทุกข์หรือว่าอะไรทั่วไปนะให้มีความสุขได้นะครับมันอยู่ที่บุคคลครับอยู่ที่ตัวตัวตัวของของบุคคลคนนั้นครับ จะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอยู่ที่ตัวเราเรามองแขกที่มาเที่ยวกับมาเที่ยวเนี่ยเป็นบุคคลยังไงถ้าเกิดมองในในทางที่ดีแล้วก็เจอคนดีถ้ามองที่ไม่ดีแล้วก็อาจจะ ก็หลบหลบไปฮะคนนี้ไม่น่าไม่ไม่น่าจะดีนะแล้วก็หลบหลบไปอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวแล้วชอบร้องเพลงด้วยค่ะก็เลยแบบชอบอาชีพตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไรกับกับอาชีพตรงนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเบื่อแล้วก็คือจะ หยุดเองอะไรอย่างเงี้ย
การร้องเพลงในคาเฟ่นะคะสำหรับตัวดิฉันก็ว่าดีนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกับ สังคมกลางวันนะคะก็ว่า อย่างนี้ก็ดีอะค่ะเพราะว่าหาตังก็ง่ายอะค่ะแล้วก็ก็อันตรายนะคะอันตรายกว่าสังคมกลางวันเพราะว่าเราต้องเจอพวกบางทีนะคะกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยเจอแท็กซี่อาจจะมีการปล้นบ้างของหายฉกชิงวิ่งราวตามซอยเปลี่ยวๆเวลากลับบ้านนะคะก็อันตรายค่ะ
ก็หนูถือว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะพี่แต่ถือว่าถามว่าถ้าเป็นมุมมองของคนรอบๆประชาชนอาจจะมองว่ามันไม่ดีแต่ถ้าเราได้เข้ามาสัมผัสตรงเนี้ยหนูคิดว่ามันโอเคนะมัน มันก็ไม่ได้ดูเสียหายอะไร ถ้าเราได้มองมองแล้วอะอาจจะที่อื่นเราจะไม่รู้ แต่ถ้าสำหรับว่าที่ทำงานของเรานี่ก็คือเท่าที่สัมผัสมาก็คือไม่ค่อยจะมีอะค่ะ ส่วนมากเขาจะมาดูตลกมาดูการร้องเพลงมาชมมากกว่า
ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าเป็นอาชีพที่สุจริต ทุกอาชีพก็มีเกียรติเท่าๆกันค่ะ แต่ถ้าคุณมัวแต่มองแต่เปลือกนอกของอาชีพนั้นๆ คุณก็จะไม่มีวันเห็นแก่นที่แท้จริงค่ะ
ครับก็ขอบคุณน้องอ้อมนะครับ แล้วก็ทีมข่าวโลกวันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ที่ไปเก็บมุมมองต่างๆมาให้เรานะครับทำให้เราเห็นอีกหลายมุมที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะนี้
ครับ
นะครับ
ก็น่าสนใจฮะเพราะโลกคาเฟ่นี่ไม่ไม่ได้อย่างที่เราจินตนาการไปเองนะครับคนที่มาสัมผัสหรือว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขามอง
อ่า ครับ